โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV นะที่อัพเข้ามาในวันที่ ยี่สิบหก เดือน แปด นี้ครับมาดูดีกว่าว่าปรับอะไรกันไปบ้างนะครับครับก็คร่าวๆใน patch นี้ก็คือการปรับพวก fighter แล้วก็ตัวที่เก่งๆ หลายๆ ตัวให้โดน nerf กันไปนะครับอ่ะมาดูตัวแรกกันดีกว่านะฮะตัวแรกมาดูที่ตัวของซูก้านะหรือแพนด้าของเรานะครับซูก้าเนี่ยโดนปรับในเรื่องของท่าสองก่อนเริ่มที่ท่าสองนะครับท่าสองเนี่ยจะไม่มีความสามารถในการรีเลือดแล้วนะครับปกติเนี่ยเวลาเรากลิ้งใช่ไหมถ้าโล่หมดหรืออ่าโล่เราระเบิดเนี่ยเราก็จะรับการ regen เลือดถูกไหมแต่นี่ปรับใหม่นะครับ passive regen เลือดจะหายไปนะครับแล้วไปอยู่ใน passive ปกติของตัวแพนด้าแทน passive ไอการรีเลือดอันนี้ของแพนด้าเนี่ยมันจะรีเลือดได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก สิบ ต่อเลเวลแล้วก็คูณ ศูนย์จุดหก เอ ดี นะครับอ่าประมาณนี้ถามมันรีได้ตอนไหนมันรีได้ตอนที่ passive ไอบวกพลังโจมตีเราทำงานนะครับแล้วเมื่อเราตีครบห้าครั้งในระหว่างที่ passive ทำงานเนี่ยเราจะรีเลือดนะครับประมาณนี้แล้วไอตัว passive นี้เนี่ยมันจะบอกด้วยว่าอ่าอ่าต้องตีกี่ทีถึงจะรีเลือดนะครับ passive เราจะมาเมื่อไหร่นะ passive เราจะหมดเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้จะมีอยู่ใต้หลอดเลือดด้วยทำให้เราเล่นแพนด้าได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องของ passive กับ skill สองนะข้อหนึ่งนะฮะอ่ะครับต่อมาครับมาดูที่เรื่องของ skill สามของแพนด้าครับ damage ของ skill สามแพนด้าเนี่ยอ่าปรับให้แรงขึ้นนะครับเยอะมากนะในเลเวลหนึ่งเนี่ยอ่า damage มันจะลดลงประมาณ ห้าสิบ หน่วยนะครับแต่สเกลมันเพิ่มมากลายเป็นหนึ่งคูณหนึ่งเลยเมื่อก่อนมันจะคูณอยู่แค่ ศูนย์จุดแปด ตอนโดน nerf มาเนาะก็ถือว่าแรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือแรงขึ้นมาเยอะมากนะครับเวลแรกจะเบาลงหรือ damage ใกล้เคียงกับเดิมนะแต่เวลสุดท้ายเนี่ยมันแรงขึ้นกลายเป็น แปดร้อย คือเยอะมากนะครับแล้วก็ไอ้ damage ที่เพิ่มมากลายเป็นคูณหนึ่งเนี่ยมันทำให้ late game ในแพนด้าน่าจะกลับมาแรงใกล้เคียงกับเมื่อก่อนมากนะก็ถือเป็นตัวนึงที่น่าจับตามองในตำแหน่งของ fighter นะครับอ่าแถมมี buff เรื่องของความเร็วการโจมตีให้ด้วยนะจากปกติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองในเรื่องของ ulti แหละดอยมองว่า passive รีเลือดเนี่ยมันไม่ได้แบบดูแบบเรื่องมีผลกระทบกับตัวมันมากนะหลังจากที่ดองเล่นมาแบบรีเลือดมันเป็นเหมือนของแถมมากกว่าส่วนอ่า ulti เนี่ยของจริงเลยคือถ้ามันแรงมากพอที่จะ one shot พวกแบบ carry ขาตายคาเฟนี่อะเอเลนดอร์ลาวิลอะไรเงี้ยถ้ามันแบบสามารถ one shot พวก carry ขาตายได้ง่ายๆเนี่ยดอยมองว่าแพนด้าก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันที่จะกลับมาเล่นได้นะเพราะว่าใน patch นี้มีแบบฟอร์เรนโดน nerf เหมือนกันอะไรเงี้ยน่าสนใจเหมือนกันสำหรับ patch นี้นะสำหรับแพนด้านะครับไปครับไปดูตัวต่อมาดีกว่านะครับอย่างบัตเตอร์ไฟนะครับบัตเตอร์ไฟเนี่ยมีการ buff ในเรื่องของ skill ulti นะครับ ultimate นะครับก็เพิ่มความสามารถในการกัน damage นะจากปกติกัน damage ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นการ สามสิบห้า นะครับอึดขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็บัตเตอร์ไฟเนี่ยเวลาไล่ ulti เนี่ยมันจะสามารถโจมตีแบบกระโดดเกาะได้ สาม ครั้งใช่ไหมแล้วก็ทุกๆครั้งที่มันโจมตีเนี่ยมันจะลด cooldown ulti เนี่ย ศูนย์จุดห้า วินะครับอันนี้ปรับใหม่กลายเป็นลด cooldown ได้ หนึ่ง วินะครับก็พูดง่ายๆว่าก่อนมันลด cooldown ได้รวม หนึ่งจุดห้า วิกลายเป็นลด cooldown รวมได้ สาม วินะก็ถ้าเกิดออกลด cooldown เยอะ ulti บัตเตอร์ไฟประมาณ เจ็ด วิตีสามที ulti บัตเตอร์ไฟก็จะประมาณ cooldown มัน สี่ วิอะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ ได้บ่อยมากขึ้นนั่นเองนะสำหรับ ulti ของบัตเตอร์ฟลายนะครับประมาณนี้นะครับต่อมาครับมาดูตัวต่อมาอย่างเอมิลี่ครับเอมิลี่เอมิลี่เนี่ยเอ่อมาดูที่ skill หนึ่งก่อนครับ skill หนึ่งของเอมิลี่เนี่ยเมื่อก่อนมันจะปากงจักรนะครับไปกลับนะครับเมื่อกงจักรเด้งกลับมาหาเราเราก็จะแบบวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้เขาปรับใหม่ครับเมื่อเราปากงจักรแล้วกงจักรเด้งกลับมาหาเราเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วยนะครับตีเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามเลเวลที่อัพเนาะเพราะงั้นยิ่งอัพ skill หนึ่งเยอะเราก็จะตีเร็วมากขึ้นเยอะนะครับไม่ใช่แค่วิ่งเร็วเฉยๆนะตีเร็วขึ้นด้วยนะก็ถือว่าการปรับเรื่องอความสามารถในการดวลได้ดีมากขึ้นนะปกติเนี่ยเอมิลี่มันดีแค่วิ่งเร็วถูกไหมอันนี้พอมันปาแล้วตีเร็วมากขึ้นมันก็จะ trade ทำ damage ได้ดีมากขึ้นวิ่งไล่ฆ่าได้ดีมากขึ้นนะสัปดาห์หนึ่งเนาะ อ่ะมาดูที่ ulti กันบ้างครับ ulti ของเอมิลี่ก็ได้รับการ buff เหมือนกันนะครับ อ่าเพิ่มความสามารถในการ block damage ครับ block damage ไอ้ block damage เนี่ยดอยเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วนะครับก็คือเป็นการกันแบบอ่าเรียกการแบบสมบูรณ์นะคือ damage ที่เข้ามาเนี่ยจะโดนหักลบด้วยไอ้ stat อันนี้ก่อนสมมติอ่าที่อัพเลเวลเต็มกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยถูกไหม ไอ้พลังโจม damage อะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ยจะโดนหักด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบก่อนเสมอนะเพราะงั้น damage ที่เอ่อเข้ามาแล้วไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะโดน damage ศูนย์นะครับอย่างเช่นพวกเผาแบบพิษมาแกงก้าอ่า damage รัวๆแบบจินน่าอะไรเงี้ยหรือแบบปาดาวกระจายไฮอาเตะมันก็จะโดน nerf damage ในส่วนนั้นลงไปหรือเป็นการโจมตีของโอเมนที่มันรัวๆแต่ว่า damage ไม่เยอะอะไรเงี้ยก็จะโดน block damage ได้เพราะงั้นมันไอตัวเอมิลี่จะเก่งมากเวลาสู้กับตัวที่มีจำนวนฮิตเยอะๆแต่ damage ไม่แรงอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นตัวที่แก้ทางตัวฮิตเยอะๆได้ดีมากนะครับแล้วมันก็ buff ให้อึดขึ้นอีกด้วยนะฮะแล้วก็ patch นี้เขาลด cooldown ให้ด้วยนะห้าวินะครับก็ทุกเลเวลเลยถือว่าเก่งขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ใช้ mana น้อยลง ก็เป็นการ buff ที่ค่อนข้างดีนะสำหรับเอมิลี่นะไม่ได้ buff เยอะมากแต่ก็ถือว่าดีขึ้นในหลายๆด้านนะครับตัวต่อมาครับมาดูที่ตัวของฟลอเรนติโนนะตัวนี้น่าจะไฮไลท์ของ patch นี้นะครับโดน nerf แล้วนะฮะรอบนี้โดนค่อนข้างหนักนะครับดูข้อแรกครับเรื่องของอ่า mechanic ของการปาดอกไม้นะครับคือเมื่อก่อนปาดอกไม้ของฟอร์เรนเนี่ยดอกไม้ที่ตกลงมาเนี่ยมันจะอยู่ได้ทั้งหมดห้าวินะครับไม่ว่าจะใช้จาก ulti หรือใช้จากท่าหนึ่งเนี่ยดอกไม้มันจะอยู่ได้ทั้งหมดห้าวิถูกไหมอันนี้ปรับใหม่นะครับดอกไม้จะอยู่ได้ทั้งหมดแค่สามวิเท่านั้นนะครับคือต้องใช้เวลารำให้หมดภายในสามวินะครับแล้วก็อีก mechanic หนึ่งคือดอกไม้เนี่ยจะสามารถตกอยู่บนพื้นได้ไม่เกินสามดอกนะครับในเวลาเดียวกันเราจะไม่สามารถทำการปาหนึ่งใส่อีกตัวหนึ่ง ulti ใส่อีกตัวนึงแล้วมีหกดอกเมื่อก่อนได้นะต้องรำไปชุดๆไปนะครับอ่าประมาณนี้การสับอ่าเรื่อง mechanic ของดอกไม้นะฮะอ่ะอีกข้อหนึ่งที่ค่อนข้างเจ็บมากหรือเจ็บที่สุดเลยก็คือเรื่องของ skill สองนะครับไอ้ skill แบบ อ่าจ้วงแทงของเรานะฮะมีท่างัดอะไรของเราด้วยเมื่อก่อนไอ้ skill นี้มันทำ damage โจมตีเป็น AOE ได้นะครับวงไม่กว้างมากแต่มันก็ทำ damage หลายตัวได้นะครับแต่อันนี้ปรับใหม่นะ skill สองของฟลอเรนติโนเนี่ยมันจะทำ damage ได้แค่เป้าเดียวนะครับแล้วก็อ่าสมมติจะ knock up ก็ knock up ได้เป้าเดียวด้วยก็คือทำให้มันเอ่อ team fight อ่อนลงเยอะมากนะครับต้อง damage หมู่มันเนี่ยจะมาจากเอ่อตีตีธรรมดาจาก passive อย่างเดียวเนาะก็ไม่สามารถใช้ skill สองทำ damage ได้แล้วนะครับ skill สองเนี่ยก็จะเด่นมากขึ้นเวลาดวลนะครับแต่ว่าอ่อนลงเวลาเคลียร์ creep เวลาดวลอ่าแล้ว team fight ก็จะอ่อนลงค่อนข้างเยอะนะฮะอ่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับ skill สองฟลอเรนโนโดน nerf ไปค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะในส่วนของ ulti ของฟลอเรนติโนนะครับมีการ buff ขึ้นมานะทดแทนในส่วนของ skill สองเนาะ buff ให้กัน damage กลับมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม คืออึดขึ้นค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ลด cooldown ให้ ulti เนี่ยปกติเนี่ย cooldown สามสิบ วิเหลือ cooldown ยี่สิบห้า วิได้นะครับลด cooldown มาเลเวลละห้าวิเลยก็คือทำให้มันใช้ ulti ได้บ่อยมากขึ้นนะ แต่ไปปรับทำให้ไม่สามารถมีดอกไม้ หก ดอกได้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเจ็บปวดเหมือนกันนะครับ โดยรวมเนี่ยฟลอเรนติโนใน patch นี้เนี่ยถือว่าโดน nerf ไปค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของเรื่องไงความสามารถในการใช้ teamfight ของ skill สองเนี่ยเจ็บมากนะครับมันมันเล่นยากขึ้นเยอะนะครับแล้วก็การปาดอกไม้เนี่ยต้องรำไวขึ้นนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับ nerf teamfight นะครับแต่ทำให้ดวลเก่งขึ้นเนื่องจาก ulti มันกัน damage มากขึ้นนะครับแล้วก็ลด cooldown ลงมาด้วยดวลได้บ่อยมากขึ้นนะก็ถือว่าทำให้ฟลอเรนติโนเนี่ยมันเน้นดวลมากขึ้นมากกว่าการไป teamfight นะครับประมาณนี้และการสับฟลอเรนติโนใน patch ต่อไปนะฮะนะครับมาต่อตัวต่อมาอย่างทาร่ากันบ้างทาร่าเนี่ยเรียกว่าโดนยกเครื่องเลยก็ว่าได้นะครับมาดูว่ารอบนี้ buff มาจะรอดไหมนะ มาเริ่มที่ skill สองก่อนนะครับ skill สองของทาร่าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะทำ damage นะฮะแล้วก็เพิ่มเป็น physical damage เฉยๆไม่มีอะไร อันนี้ปรับใหม่นะครับการปั่นของทาร่าจะมี damage จริงแล้ว ซึ่งมันจะมีสร้าง damage เป็น damage กายภาพเท่าเดิมนะสามร้อยเท่าเดิมเป๊ะไม่มี buff ไม่มีปรับอะไรนะในเรื่องของ damage ต้นนะครับเท่าเดิมอ่าไอส่วนของสเกลที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่นะครับกลายเป็น damage จริงแทนนะครับ การปั่นของทาร่าเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ของ max เลือดศัตรูนะครับอ่า max เลือดศัตรูเลยนะยิ่งเลือดศัตรูเยอะก็สร้าง damage จริงเยอะนะครับอ่าประมาณนี้ ซึ่งอย่าลืมว่าการปั่นของทาร่ามันไม่ได้ปั่นฮิตเดียวนะปั่นสองฮิตนะเพราะงั้นไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ให้คิดว่าเป็น แปดเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะคูณสองไปเลยนะครับแล้วก็ทุกๆพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมา สองร้อย หน่วยนะครับจะได้อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดศัตรูเพิ่มนะสมมติอ่าทาร่า มีพลังโจมตีบวกข้างหลังอ่าพลังโจมตีเบื้องต้นเนี่ยอยู่สองร้อยมันก็จะปั่นกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งมันจะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้หรือเรามีพลังโจมตีบวกสักสี่ร้อยก็จะกลายเป็นปั่นครั้งละ หกเปอร์เซ็นต์ สองฮิตเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าปั่นค่อนข้างแรงนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่ามี maximum damage ให้กับพวกคีป่าอะไรอย่างนี้อยู่แค่สองร้อยเนาะไม่สามารถปั่นเกินนี้ได้ปั่นใส่ Dark Slayer ปั่นใส่มังกรใหญ่อะไรก็เข้าแค่สองร้อยไอ้ตรง damage จริงไม่ไม่เกินนี้นะครับอ่ะแล้วก็เพิ่ม cooldown ให้จากห้าวิเป็นหกวินะฮะ ในข้อนี้เนี่ยดอยมองว่าเป็นการปรับที่ค่อนข้างเยอะมากนะ damage ของทาร่าเนี่ยเรียกว่าอาจจะหวังพึ่งได้แล้วก็ว่าได้นะมันปั่นแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดศัตรูด้วยยังไงก็ปั่นเข้าแน่นอนนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนเล่นแบบมาหลอกอะไรอย่างนี้แล้วทาร่ามันเป็นตัวแบบวิ่งไถอยู่แล้วไงเพราะงั้นโอกาสที่มันได้ปั่นใน teamfight ค่อนข้างสูงนะต้องรอดูนะว่า damage มันมากพอขนาดไหนนะแต่ดอยมองว่าเป็นทิศทางการปรับที่น่าสนใจนะสำหรับ damage ที่ปรับเข้ามาเนาะแบบมี damage จริงมีอะไรอย่างนี้นะอ่ะมาต่อที่ skill ulti ก่อนครับ skill ulti เนี่ยโดน nerf ในเรื่องของระยะเวลาแล้วความสามารถในการรีเลือดนะปกติมันรีเลือดได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าวินะครับอันนี้ปรับใหม่นะรีเลือดได้เหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รีได้มากสุดแค่เจ็ดวินะครับมันลดลงมาเหลือห้าแล้วหกแล้วก็เจ็ดนะครับเมื่อก่อนมันเป็นห้า เจ็ดแล้วก็เก้านะครับคือเมื่อก่อนมันแบบรีเลือดนานรีเลือดแบบวิ่งนานวิ่งเล่นนานมากเลยอะไรอย่างงี้อันนี้คือรีเลือดน้อยลงอยู่น้อยลงนะครับแต่ว่าได้ buff ใหม่มานะก็คือทาร่าเนี่ยเมื่อกด ulti เนี่ยมันจะอึดขึ้นด้วยนะครับมีได้เป็นตัวเกราะมาเลยแปดสิบแล้วแต่เวลที่อัพนะครับมากสุดเนี่ยก็จะได้รับเกราะมาหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็กันเวทมาแปดสิบนะตอนเวลสิบสองนะครับก็พูดง่ายๆคือทาร่าจะอึดขึ้นนะครับแต่ว่ารีเลือดน้อยลงนั่นเอง นะฮะก็อันนี้ดอยมองว่าปรับสมดุลนะแต่ว่ามันดีขึ้นในวิธีการที่ศัตรูยังไม่ออกของเจาะเกราะเยอะทาร่าก็จะอึดมากๆในช่วงกด ulti โดยรวมก็คือน่าสนใจมากในส่วนของ skill สองนะว่ามันจะดวลเลนดีขึ้นนะครับประมาณนี้ไปครับไปต่อตัวต่อมาอย่างเรียวมะครับเรียวมะเรียวมะเนี่ยมีการปรับให้ passive เนี่ยโชว์เป็นเหมือนหลอดขึ้นมาว่าเมื่อไหร่จะสามารถใช้ passive ได้ใต้เลือดอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยปรับใหม่นะครับปกติเนี่ยถ้าเราใช้ skill หนึ่งโดนนะครับเราสามารถใช้ skill หนึ่งอีกครั้งได้อันนี้ปรับใหม่เมื่อเราใช้ skill หนึ่งข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับเราจะสามารถใช้ซ้ำได้อีกรอบเหมือนกันนะฮะก็เอาไว้ใช้หนีเอาไว้ใช้วิ่งไล่อะไรก็ว่าไปนะก็ทำให้ตัวของเรียวมะพริ้วมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็มีการ buff ในเรื่องของ skill สองนะครับ skill สองของเรียวมะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแทงแรงเฉพาะเป้าแรกถูกไหมแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยจะโดน damage แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเวลาแทงผ่านถูกไหมอันนี้ปรับใหม่นะครับเอ่อไม่ว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหนของหอกจะโดน damage เท่ากันนะแล้วก็ damage ของ skill สองเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับกลายเป็นประมาณเจ็ดร้อยนะครับอาจจะเป็น nerf ตรงสเกลลงมาประมาณ ศูนย์จุดสาม หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นการ buff ที่ดีนะทำให้เรียวมาเคลียร์ creep ได้ดีมากขึ้นนะในเรื่องของ skill สองนะครับประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่ ulti กันบ้างครับ ulti ของเรียวมะก็ได้รับการ buff เหมือนกันนะครับเพิ่มความสามารถในการรีเลือดนะครับอ่าปกติเนี่ยรีเลือดอยู่เจ็ดสิบแปดกลายเป็นแปดสิบนะครับอ่าเวลสุดท้ายเพิ่มมาสามสิบหน่วยเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะสามสิบหน่วยมันแทงห้าครั้งนะครับก็เพิ่มมาราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ในส่วนของสเกลเนี่ยเพิ่มมาอ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะก็เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับทำให้รีเลือดได้เก่งมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็เขาแถม mechanic มาให้อย่างหนึ่งนะครับเมื่อ เรียวมะ ulti นะครับ ทุกๆฮิตที่โดนศัตรูนะครับไม่จำเป็นต้องโดนฮีโร่และโดนศัตรูอะไรก็ได้นะครับจะสามารถลด cooldown skill สองได้หนึ่งวินะครับลด skill สองได้นะฮะก็คือสามารถใช้ ulti นะครับแล้วก็ combo คู่กับตัวของ skill สองต่อได้เลยนะอะไรประมาณนี้ก็คือใช้ ulti ปุ๊บนะครับแทงจึ๊ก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 ห้าฮิตลด cooldown ได้ห้าวิแล้วก็แทงท่าสองซ้ำได้อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าดีมากนะแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยไม่สามารถใช้ทับได้ในกรณีโดนหลายตัวนะครับก็คือโดนตัวเดียวหรือโดนสองตัวก็ลดหนึ่งวิเท่ากันนะประมาณนี้ ก็โดยรวมใน patch ต่อไปเนี่ยก็เรียวมะถือว่า buff มาให้มีลูกเล่นในการเล่นค่อนข้างเยอะนะแต่ ดอยมองว่าตัวมันยังค่อนข้างมีจุดเด่นน้อยอยู่นะเมื่อไปเปรียบเทียบกับอ่ายีน่าฟอร์เรนลิกเตอร์อะไรเงี้ยจุดเด่นมันยังไม่ค่อยชัดมากต้องรอดูว่าการปรับมาไอเรื่องของ skill สองการ ulti เนี่ยมันมากพอหรือเปล่าสำหรับการทำให้เรียวมะเนี่ยเข้ามาอยู่ใน meta นะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับอย่าง Wonder Woman ครับ Wonder Woman Wonder เนี่ยมีการ buff ในเรื่องของ skill หนึ่งนะครับให้มีระยะที่ไกลขึ้นนั้นปกติมันใช้อยู่ที่เอ่อ สองจุดห้า เมตรนะครับกลายเป็น สามจุดห้า นะก็คือกระโดดออกมาไกลขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่ม buff mechanic ใหม่ให้กับท่าหนึ่งนะครับคือเมื่อไอตัว Wonder Woman เนี่ยใช้ท่าโล่กระแทกเข้าไปเนี่ยตัว Wonder Woman เนี่ยจะรับ passive โล่ขึ้นมาทันทีนะครับสามารถปาโล่ต่อได้ทันทีเลยนะครับก็เป็นสามารถใช้ combo ปาโล่เสร็จใช้กดท่าหนึ่งซ้ำแล้วก็ปาโล่ซ้ำได้อีกรอบอะไรประมาณนี้นะครับคือ scale damage ก็จะเบาลงนิดนึงนะครับแต่ว่าข้อดีคือที่ได้มาเนี่ยมันจะได้มาเรื่องระยะที่ไกลขึ้นกับสามารถปาโล่ซ้ำได้นะคือมัน nerf damage ลงไป นิดนึงนะครับเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งหายไปนิดหน่อยกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอ ดี นะก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าได้ปาโลแถมมาก็ถือเป็นการ buff ทำให้ตัวของ Wonder เล่นง่ายมากขึ้นนะครับประมาณนี้อ่าต่อมาครับในส่วนของ skill สองครับ skill สองของ Wonder เนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการใช้ skill อื่นในระหว่างใช้ท่าแส้ได้นะครับก็คือสามารถใช้ท่าแส้ปาไปกด ulti ระหว่างใช้แส้ได้เลยนะครับก็สามารถทำคอมโบ chain ซี ซี ได้มากขึ้นไม่ไม่จำเป็นต้องยืนยืนค้างอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ตัวของ Wonder เล่นง่ายมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของ ulti เนี่ยก็ปรับทำให้ใช้ ulti Wonder โดนรอบตัวมากขึ้นนะไม่ได้ปรับอะไรมากนะแก้แก้ bug นิดหน่อยนะครับประมาณนี้ ก็ในส่วนของ Wonder เนี่ยปรับมาให้เล่นง่ายมากขึ้นเฉยๆนะดอยมองว่าไม่ได้ buff อะไรเยอะมากนะส่วนตัวน่าทำให้เพิ่มความสามารถในการ trade มากกว่านะในเรื่องของได้ passive สองรอบอะไรประมาณนี้นะฮะไปไปดูตัวต่อมาดีกว่านะฮะ ตัวต่อมาครับมาดูที่ตัวของซูเปอร์แมนกันบ้างครับซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนเนี่ยได้รับ passive ในการวิ่งเร็วมากขึ้นนะครับปกติเนี่ยหนึ่ง stack ของซูเปอร์แมนเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์กลายเป็นวิ่งเร็วขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ดอยไม่ชัวร์ว่าซูเปอร์แมนมันใช้กี่ stack เพื่อจะบินได้นะครับแต่ว่าน่าจะหลาย stack อยู่ประมาณเกือบสิบหรือ เจ็ดแปด stack อันนี้ดอยไม่ชัวร์ดอยไม่ใช่ main ซูเปอร์แมนแต่ว่าโดยรวมๆแล้วแปลง่ายคือมันจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองเวลามันบินนะฮะเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นเป็นการ buff ที่ค่อนข้างดีมากนะซูเปอร์แมนจะวิ่งไปเติมเลนวิ่งเข้าเลนวิ่งไป gank เก่งขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ skill สองของซูเปอร์แมนเนี่ยอันนี้ buff เยอะมากเลยนะ skill สองซูเปอร์แมนเนี่ยมันลด cooldown ให้เลยนะเป็น fix ที่ สิบสอง ไม่ต้องอัพเต็มแล้วปกติมันต้องอัพเต็มกว่าจะพลิ้วใช่ไหมอันนี้คือเวลแรกอัพมาก็ cooldown สิบสอง วิเลยก็คือไม่ต้องอัพท่าสองเวลเยอะก็ได้ก็ลด cooldown สิบสอง วิเท่าเดิมนะครับถือว่าเป็นการ buff ที่ดีมากซูเปอร์แมนก็จะเดินเกมได้ไวขึ้นนะครับมีล้างซีซีบ่อยเหมือนอัพเวลเต็มนะครับก็ถือว่าเป็นการ buff ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถึงตัวเลขมันจะมาน้อยแค่ buff วิ่งเร็วกับ buff cooldown เนี่ยดอยมองว่าเป็นการ buff ที่เยอะมากสำหรับซูเปอร์แมนนะใครที่ main ซูเปอร์แมนดอยแนะนำว่าน่าเล่นมากเลยนะ patch นี้นะฮะเพราะว่า fighter หลายตัวโดน nerf นะฮะโอเค มาต่อที่ยีน่ากันบ้างยีน่ารอบนี้ก็โดน nerf เหมือนกันในเรื่องของ damage นะครับเรื่องแรกครับ passive ของยีน่าเนี่ยอ่า passive ไอการใช้เหมือนดอกกุหลาบหรือดอกไม้เนี่ยมันจะใบ้ได้น้อยลงนะครับ passive ของไอดาบคู่เนี่ยปกติมันจะใบ้ได้หนึ่งวิใช่ไหมอ่าเหลือใบ้ได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะก็ทำให้ความสามารถในการใบ้ลดลงนะครับใบ้ได้น้อยลงนะฮะแล้วก็เรื่องของ damage เนี่ยปกติเนี่ย damage ของอ่าเวลา passive ระเบิดเนี่ยมันอยู่ที่คูณสองนะสอง physical attack นะครับเหลือ หนึ่งจุดห้า นะครับหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ damage หายไปเยอะมากนะเรียกว่าเบาลงแบบเห็นได้ชัดเลยแบบหายไปจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยคือมันหายไปเยอะมากหนึ่งประมาณหนึ่งในสี่ที่หายไปนะเพราะงั้นก็ทำให้คอมโบชุดเดียวของยีน่าเนี่ยอาจจะตายยากมากขึ้นนะครับอาจจะแบบ burst แล้วเหลือนิดเหลือหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเขาเพิ่ม mechanic ในการได้โล่มาแทนนะคือปกติเนี่ยยีน่ามันจะแบบเน้นเน้นทำ damage ใช่ไหมอันนี้ได้โล่มาแทนนะครับคือเมื่อเราทำการ proc passive ได้นะหรือไอ้ stack ระเบิดได้เนี่ยเราจะได้โล่มาแทนนะครับโล่ที่ได้มาจะมีความหนาอยู่ที่ สองร้อย บวก หนึ่งร้อย ต่อการอัพ ulti หนึ่งเวลนะครับก็คืออัพ ulti เต็มสามเวลก็ได้รับประมาณ ห้าร้อย ได้โล่ห้าร้อยเนาะแล้วก็คูณหนึ่ง physical attack นะครับก็คือ ตีแรงเท่าไหร่ก็ได้โล่เท่านั้นนะครับก็ประมาณ late game พลังโจมตีสักสามสี่ร้อยก็ได้ได้โล่ประมาณแปดร้อยอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าทำให้ตัวของยีน่าเนี่ย fight ได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ข้อเสียคือ damage มันลดลงนะฮะแล้วก็ใบได้น้อยลงประมาณนี้แล้วกัน ตัวต่อมาครับอย่างลิกเตอร์ครับลิกเตอร์เนี่ยโดน nerf นะฮะโดน nerf ให้มีความสามารถในการใช้ skill สองที่ลดลงนะครับปกติเนี่ย cooldown skill สองจะอยู่ที่สามวินะครับ อ่าอันนี้ cooldown skill สองจะอยู่ที่ห้าวินะครับก็คือเพิ่ม cooldown มาสามอ่าสองวิดื้อๆเลย ก็จะมีความสามารถในการใช้ท่าสองต่อเนื่องกันยากมากขึ้นนะครับแต่ว่าอ่าในมุมมองดอยสามารถใช้ Devil เพื่อช่วยเรื่องนี้ได้นะครับก็จะใช้ Devil เพื่อเคาน์เตอร์สองรอบติดกันได้อะไรประมาณนี้ หรือแล้วก็ในส่วนของการนับ cooldown ของ skill สองเนี่ยเมื่อก่อนมันจะนับ cooldown ที่ สิบหก วินะครับอันนี้สามารถใช้ลด cooldown ได้นะอันนี้ปรับใหม่นะครับ cooldown ช่วงแรกเนี่ยจะ cooldown นานมากขึ้นนะครับกลายเป็น สิบแปด วินะครับเมื่ออัพเต็มเนี่ย cooldown ท่านี้จะเหลือแค่ สิบห้า วินะครับถ้ามองในมุม late game เนี่ยมันเป็นการ buff ลิกเตอร์ late game เหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อเสียของไอ้ท่าสองที่ buff มาเนี่ย cooldown ระหว่างใช้ต่อเนื่องสองครั้งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันก็จะ ตายง่ายมากขึ้นนะครับลิกเตอร์สายแบบเอ่อ full damage ก็จะมีชีวิตอยู่รอดยากมากขึ้นนะเพราะงั้นก็ดอยคิดว่าสายพอปรับมาอย่างนี้นะลิกเตอร์สายแทงก็น่าจะกลับมาเล่นได้มากขึ้นนะสำหรับสำหรับแนวนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันมาครับต่อมาครับมาดูที่ตัวของอาดูอินกันบ้างอาดูอินเนี่ยปรับทำให้ตีธรรมดาตีได้ลื่นมากขึ้นนะครับท่าหนึ่งปรับระยะนิดหน่อยนะครับอ่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับอ่าที่ไฮไลท์น่าจะเป็นเรื่องของ ultimate นะครับ ultimate ulti ของอาดูอินเนี่ยปรับทำให้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะ stun เฉพาะเป้าหมายเดียวนะ single target นะครับก็คือใช้โดนตัวแรกตัวไหนก็ stun ตัวนั้น หนึ่งจุดห้า วินะครับอันนี้ปรับใหม่นะครับ เมื่อใช้นะครับขวานไปปักตรงไหนนะมันทำการ stun มีรัศมี สอง เมตรนะครับอ่ะ stun ทุกตัวนะครับหนึ่งวิแทนนะก็คือ ดอยมองว่ามันทำให้teamfight ของตัวอาดูอินเนี่ยดีขึ้นนะครับใครที่ยืนชิดๆกันเนี่ยโดน ulti ของอาดูอินก็โดน stun ทั้งหมดนะก็ถือว่าช่วยได้เยอะในการ chain ซี ซี เป็นหมู่นะครับอะไรประมาณนี้ ถือว่าน่าจับตามองสำหรับอาดูอินใน patch ต่อไปนะฮะต่อมาเข้ามาดูที่ตัวไฮไลท์อย่างคุณแม่อิลูเมียกันบ้างนะครับคุณแม่อิลูเมียโดน nerf แล้วนะฮะรอบนี้ อ่าเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการแก้ bug นะครับที่ปาท่าหนึ่งไปแล้วมี stun อะไรออกมาก็ไม่รู้ที่แบบกัน ซี ซี ไม่ได้นะครับอันนี้แก้ bug แล้วนะครับอันนี้ถ้าที่ดอยแปลนะถ้าจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีการ nerf damage ของอิลูเมียใน skill หนึ่งเนี่ยลงไป ห้าสิบ หน่วยแบบดื้อๆนะครับไม่ได้ nerf scale นะ nerf แต่ตัว base damage นะครับห้าสิบ หน่วยนะครับก็จะ skill เบาลงเล็กน้อยนะฮะ อ่าแล้วก็ในส่วนของ skill สองของอิลูเมียเนี่ยมีการ เรียกว่าปรับสมดุลนะครับแต่ดอยมองว่า nerf นะ cooldown ของท่าสองของอิลูเมียเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากนะครับเมื่อก่อน cooldown ท่าสองท่าสะบัดของคุณแม่เนี่ยจะอยู่ที่ เก้า วินะครับเวลแรก อันนี้เพิ่มมากลายเป็น สิบสาม วินะครับช่วงต้นเกมคุณแม่จะตายง่ายมากนะครับตายง่ายมากๆ late game ก็ยังตายง่ายมากขึ้นนะเพราะว่า cooldown เพิ่มมา สอง วินะครับเมื่อก่อน cooldown หก วินะปัดกันรัวๆนะฮะอันนี้กลายเป็น cooldown แปด วินะคุณแม่ก็จะสะบัดได้น้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้ความสามารถในการสะบัดเนี่ยสะบัดได้เร็วมากขึ้นนะปกติต้องร่ายประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับอันนี้ไม่ต้องร่ายแล้วศูนย์วินะครับแล้วก็ไป buff ในเรื่องของการใช้ mana ให้ใช้ mana น้อยลงนะครับปกติใช้ mana อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่าโดยรวมเนี่ยอ่าอิลูเมียโดน nerf ในเรื่องของท่าหนึ่งไปนิดหน่อยนะครับไม่ดอยไม่มองว่าท่าหนึ่งเนี่ยโดน nerf ไปมากนะ damage หายไปแค่ ห้าสิบ นะแต่ดอยมองว่าในเรื่องของ skill สองเนี่ย cooldown เพิ่มมาค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเกมแล้วก็ช่วง late game ด้วยนะทำให้อิลูเมียเนี่ยดูแลตัวเองยากมากขึ้นนะในช่วง late game นะประมาณนี้แล้วกันอ่าสำหรับอ่าแอสซิกไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับ อ่าลิโป้ก็ไม่ค่อยได้ปรับอะไรเยอะเท่าไหร่นะมีแค่บอกเวลา ulti อะไรพวกนี้นะครับไม่ได้ปรับอะไรอ่ามีการแก้ bug ให้กาลีเล็กน้อยนะครับอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็มีเรื่องของการแก้ bug นาคอสนะฮะเย้ลูกรักไม่ใช่ลูกรักเรานะฮะแก้ bug นาคอสนะทำให้สามารถใช้ skill หนึ่งและ skill สองได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะเพราะใน patch ที่ผ่านมาเนี่ยนาคอสมันโดนแบบอ่าแบบใช้หนึ่งปุ๊บใช้สองแล้วมันงึกงึกงักงักใช่ไหมอันนี้ patch ต่อไปนาคอสก็จะสามารถเล่นได้ลื่นมากขึ้นแล้วเขาแก้ bug ให้แล้วนะครับประมาณนี้ก็สำหรับ patch นี้นะฮะก็โดยสรุปของ patch นี้นะครับก็ที่สำคัญสำคัญนะก็จะมามีอ่ะฟอร์เรนนะครับอ่ะปรับหนักนะครับก็ที่เรื่องของ skill สองไม่เป็นหมู่แล้วนะฮะอ่ะดวลได้เก่งมากขึ้นนะครับแต่ teamfight อ่อนลงนะฮะอ่าเอมิลี่นะครับวิ่งเร็วตีเร็วนะครับบัตเตอร์ไฟ cooldown ulti ไวนะครับอ่าแพนด้า ulti แรงขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้นะ ในส่วนของทาร่าปั่นเป็น damage จริงนะครับอ่า ulti อึดขึ้นนะแต่ใช้ได้น้อยลงนะครับ ตัวของเรียวมะอย่างนี้นะครับ buff หลายอย่างนะครับอ่าน่าสนใจนะครับ damage มากขึ้นรีเลือดมากใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้ซูเปอร์แมน buff เยอะนะครับแล้วก็ยีน่าโดน nerf เรื่อง damage นะไปเพิ่มความอึดให้นะครับลิกเตอร์ครับโดน nerf เรื่อง cooldown ท่าสองนะครับอะไรประมาณนี้นะถ้าจะคร่าวๆจะประมาณนี้สำหรับ patch ใหม่นะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ